โครงการนี้เป็นโครงการดอกไม้ให้คุณนะครับ เป็นโครงการที่มีแนวคิดมาจากท่าน คณบดีดร.สุริยะใสกตศิลานะครับ ซึ่งปัจจุบัน ก็เข้ากับสถานการณ์ที่ คนกำลัง work from home นะครับท่านต้องการให้ คนที่ทำงานที่บ้านมีพื้นที่สีเขียว แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขที่บ้าน รายได้ทั้งหมดนะครับ เราจะนำไปมอบให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เนื่องจากเรา เรียนสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองเราจึงปลูกฝังให้นักศึกษาได้สร้างความเป็นผู้นำโดยการเรียนรู้แบบ learning by doing เพราะว่าเราฝึกให้นักศึกษาเป็นผู้นำที่มีความเสียสละ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะเราเชื่อว่าการได้สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมคือมาตรวัดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ขอฝากให้ทุกท่านได้ร่วม สร้างกุศลร่วมกันด้วยการซื้อต้นไม้ที่ทางนักศึกษาของทางวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมได้ปลูกในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงความรู้สึกโครงการดอกไม้ให้คุณนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ คนกลุ่มน้อยนะคะ ที่ด้อยโอกาสหรือว่าคนกลุ่มเปราะบางนะคะ คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีครบทุกอย่าง 32 ประการนะคะ ยังลำบากขนาดนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะ จะมีความลำบากมากกว่าเราขนาดไหนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกลุ่มนี้ค่ะ